เจอสิ่งนี้นะคะ FC
เนี่ยเรามาเจอของดี
โอ้ย มุกตา มุกตา ชอบไหมรถกลับรถแล้วลูกนะ อ๋อ ขายป่ะคะเลยให้ฟัง อ๋อ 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 เนี่ย
อ่านก็ข่าวท่าแท้
ใส่เพิ่นได้เป็นหยัง
ไม่ได้เอ็นอย่างเนี่ย
เพิ่นให้หยัง
ให้หยอดใส่กระปุกแล้วนี่ไง
เออแม่นใส่เพิ่นเนี่ย
แม่นปะ
เออ
ก็ทำบุญช่วยกันนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ โอ้ยเขาจะเอ็นหน้าตาเนาะ
ซอยวัดยังซอยเพื่อนน้ำเหรอ
อ่า ได้ตาเนี่ย
ก็จานเนี่ย
อ่ะปัน ปัน ปัน พนมมือให้ตาด้วย
กลับดูเลยเด้อ
มันก็เต้นด้วย
เออเข้าท่า
มุกตาหน่อย
ครับขอให้โชคดีนะครับ
ฮ่าจ้า
เจริญ ให้กลับมาแบบ
ครับ
ค่ะพ่อนะ ลูกรถเลยรถลูก
10 ล้าน20 ล้านโลด
เต้นเลยปันเต้นแข่งมันเลย
เดี๋ยว
นะคะ เด็กน้อยก็คักเนาะโอ้ย
เอาเต้นเต้นลูกเต้นเต้น
เต้นเลยปันเต้นเลย เต้นแข่งมันเลยลิงน่ะอะไรอ่ะ
แมว
แมว
แมวอ่ะตัวนี้นะคือแอลดีแท้
เข้าท่าดีเนาะ
ดูลูกตาเลย ไป ร้อนแดดไป
โอ้มันต้องกล้อง
โอเค มีการส่งกล้องเลย
เออมันต้องกล้องอยู่
ไป ไปแล้วเรา สำหรับคลิปนี้นะคะสนุกสนานเนาะนะคะก่อนกลับนะคะ FC นะคะก็จัดไปค่ะนะคะมุกตาพาเพลินนะคะวันนี้นะคะ ก็ทำบุญร่วมกันเนาะนะคะ ซื้ออีกแล้วนะคะเสียเตี้ย
เติมน้ำ
บอก
น้ำออกไหล
น่าบอกหลาย โอ้ยฮะแต่ไหนว่าอันนี้ระหว่างรอเติมน้ำนะคะ เนี่ย
เต้นเลยปันเต้นรอแม่ดิ
เต้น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 เอาคลิปหนึ่งเลยแล้ว
ไปมัน
อย่าอย่าจับนะครับ
เต้นแข่งมันเลย
อย่าให้มันหยุดเด้อ
เออ
เดี๋ยวจะไปเต้นให้เบิ่งเด้อ
ไม่จับมาลูก
มันเลย เต้นแข่งเลยกันนี่แหละ
อ่า
ผู้ใหญ่นะมาเต็ม หลายคนเนี่ยอ๋อนึกว่าพี่เดียว เนี่ยนึกว่าพี่เดียวไหม
ฮะ ที่ไหนอ๋อ
ระวังระวังรถเด้อ
อ้าวแล้วมองไม่มี
มุกตา
ไปหอดแล้วเฮาไป
ได้แล้วบ่ ไป เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาขอลูกโป่งขอลูกโป่ง ไป มาตาป่ะ
แมวเขาชื่ออะไรรู้ไหม
ฮะ
ชื่ออย่างครับ
ตัวเหลืองชื่ออะไร รู้ชื่ออยู่ว่า
ชื่ออะไรครับ
อืม
ไม่เด็กมันรู้เด็กรู้ว่ากระเจ้าคิว
อ๋อกาฟิว
อืม อ๋อ
แล้วนะ ตาไม่มีตัวดีเลยเหรอ
อืม
ไปละ
กูเรียก ไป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  มาเด้อ ไป
รถ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
รถครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ ตอนนี้เราก็ กำลังเดินทางกลับนะคะ เอาน้ำมา
โอ้ยเนาะ